กินด้วยกันนั่งกินด้วยกัน
ครับเชิญเลย
ก็ตอนนี้ผมซื้อทุเรียนฮะโอเค อ่าทุเรียนของ เอ่อ
Apa kan aku pahami?
คัดแบะ
แกะได้เลย
แกะได้เลย
Buka ah, cuman nek.
อ่า อ่าอ่า อ๋อทุเรียนสีข้างในเป็นสี
อ๋อ
เออ
เอาลองกิน
เดี๋ยวไปยืนกินกัน
Oke.
โอเคเอาเอาไปยืนกินตรงนี้โอเค
โอเค
นี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่ได้จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
Ah, baba.
เดี๋ยวไปยืนกินตรงนู้น
อืม
เราก็ทิ้งเปลือก
Nah.
เดี๋ยวกินกินด้วยกันนะ
ห้าเหรียญนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเศษปะ
นี่
Oke. Thank you. Ah.
นี่
อ่านั้นทูถือมาทางนี้มา กินกันตรงนี้
Ini mau buka lagi ya, sekejap.
อืม
อ่าเขาแกะให้
Ya, kursi nah.
นั่งได้
นี่ทันใจนี่ยืนตรงนี้ก็ได้ ทันใจนี่
นั่งนั่ง
Ah,
พี่นั่งนี่ ได้
karena lagi ada proses, dia akan makannya.
นั่งได้
Saya jangan buka.
นี่กินตรงนี้
ก็นั่งกินใกล้ๆเดี๋ยวให้เขาเห็น ยืนกินก็ได้
อ่ะ
นั่งกินนั่งกินนะ
Ah, nah, makan makan.
อาน่าโอ ขอบคุณครับ
อาจารย์ลองดูดิพอดีไหมเดี๋ยวมานั่งกินกันลองดูดิ
เออพอดี
มานั่งกินกัน
ใจ
นี่ไง อุ้ยมันแสบมือ
คมอ่ะ
คม
กินใกล้ๆ
เออไม่เป็นไร อร่อย มัน มันอร่อยมาก อืมมันครับ มันจะ มันจะออกแบบ
เอ๊ะทุเรียนแบบนี้
มันเลย
ใต้ใช่ไหม
ทุเรียนสีเหรอ
มาเลยป่ะ
ไม่รู้นะ อืมอร่อยครับ เยี่ยม
อืมมันจะมันมัน
มันมากเลย
รสชาติมันมันมากนะฮะเหมาะเพราะว่าเหมาะไปทำขนมมากเลยเนาะ
มา
พี่ลองอีกเม็ดเดียว
ลองมาแล้วไม่ครับ
อืม อร่อยดีเนาะ ใส่ถุงนี่ก็ได้พี่อ่ะ อ๋อใส่ขยะเนาะ มีแต่มาเจอก็กินวันนี้ผมอยู่ <laughs> เดี๋ยวดีมีกระมันนะวันนี้มาหา อาหารแปลกๆทานในตลาดอุ้ยเสียงเข้าของพี่ปะ
ไปได้เขาเลย
อืม
อร่อยดี
พอดีผมอยู่ข้างMrHotsiaอย่าว่าผมพูดแทรกนะครับพอดีอยู่ใกล้กัน ผมก็ถ่ายคลิปฝั่งหนึ่งอยู่ โอ้โห
อร่อย
แต่ผมว่าอร่อยนะ พี่ตัวเสียงยังบอกว่าอร่อยมันมันดีนะ มันมันมันเลยอ่ะ อืม
มีหลายลูกนะ
อืม
เอามาแบ่งเฮียหน่อย
แต่เขาไม่ให้เอาเข้าโรงแรมใช่ไหม อืม อันนี้ผมจะลองแทรกดู
เท่าไหร่นะ ร้อย
ยี่สิบห้าบาท โอ้ย
Kak, ada kemayo kita.
เจ็ด
Cari kita.
ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบเจ็ดสิบห้าบาทสามลูก
ห้าเหรียญ อืม ลูกยี่สิบห้าบาท
อืม
Besok ba? Kemayo ko sana.
เดี๋ยวเอาอีกไหม
Dapat na. Ani ambil tiga
ก็ยังอยู่กับเขาอยู่นะสอง
ไหนๆที่แกะกินทั้งหมดเลยไหม
อืมแกะกิน
Panas, eh panas, berduri. Mana-mananya dibaginya lima belas.
โอ้โห นี่ นี่มันเป็นเม็ด
Ani nambah tiga ringgit ni kena ni ni.
ก็อร่อยเนาะ
Ane, angkut sana.
นะฮะ ให้ดูให้ดูใกล้ๆหน่อย
Ani nama tiga.
มัน คล้ายๆกับ เคยกินอะไรนะที่ว่ามัน ลูกเหลืองๆอ่ะ เหลืองๆที่มันสักๆคล้ายๆมอนไข่อ่ะ
อืม
ผิวมันอย่างนั้นอ่ะ
แต่รสชาติมัน
แต่รสชาติมันมันทุเรียนทุเรียนที่มันเหมือนกับมันมากๆอ่ะ
อืม
ไม่หวาน
อร่อยนะผมชอบผมชอบประมาณนี้เลยเป็นทุเรียนเขาเรียกทุเรียนมาเลยหรือเปล่าผม
อืม ไม่หวานเท่าไหร่ ถ้าไม่หวาน อร่อยครับ ทุเรียน ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกทุเรียนเหมือนกันอ่ะแต่เป็นพันธุ์ที่อยู่ที่บรูไน
อืม
ชอบครับถูกใจถูกใจ
ใจ อร่อยจริง อืมเนี่ยเดี๋ยวหน่อยอ่ะ
นี่ครับดูใกล้ๆ
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เหรอ คุณกิน
ลูกหนึ่งตกลูกละยี่สิบห้าบาท
ลูกนี้ลูกใหญ่สุดจริงๆถ้าเกิดลงกินลูกใหญ่ๆน่าจะอร่อยกว่านี้นะ แต่ไม่
ไม่ผมว่าพันธุ์นี้มันน่าจะเป็นแบบนี้
หรือกินลูกเล็กๆอร่อยอ่ะ
อืม พันธุ์นี้เป็นแบบนี้แน่นอน
อืม เยี่ยมครับ ไปก่อน